COC Devotion เฝ้าเดี่ยวประจำวัน คริสตจักรแห่งพันธสัญญากรุงเทพ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราเฝ้าเดี่ยวในพระธรรมมัทธิวบทที่ 15 ข้อ 1 ถึง 20 เวลานั้นพวกฟาริสีและพวกธรรมจารย์ออกจากกรุงเยรูซาเล็มมาทูลถามพระเยซูว่า ทำไมสาวกของท่านจึงละเมิดคำสอนที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษ เพราะว่าพวกเขาไม่ได้ล้างมือเมื่อรับประทานอาหาร พระองค์จึงตรัสตอบเขาทั้งหลายว่า เพราะเหตุใดท่านทั้งหลายจึงละเมิดพระบัญญัติของพระเจ้า เพราะคำสอนสืบทอดของท่าน เพราะว่าพระเจ้าทรงบัญญัติไว้ว่าจงให้เกียรติบิดามารดาของตน และใครประณามบิดามารดาจะต้องมีโทษถึงตาย แต่พวกท่านกลับสอนว่าใครกล่าวกับบิดามารดาว่าสิ่งใดของข้าพเจ้า ซึ่งอาจจะเป็นประโยชน์ต่อท่าน สิ่งนั้นเป็นของที่ถวายแด่พระเจ้าแล้ว ฉะนั้นก็ไม่ต้องให้เกียรติบิดาของตนอย่างนั้นแหละ พวกท่านทำให้พระวจนะของพระเจ้าเป็นโมฆะไป เพราะคำสอนสืบทอดของท่าน พวกหน้าซื่อใจคด อิสยาห์พยากรณ์ถึงท่านทั้งหลายถูก แล้วว่าชนชาตินี้ให้เกียรติเราแต่ปาก ใจของพวกเขาห่างไกลจากเรา พวกเขานมัสการเราโดยเปล่าประโยชน์ เพราะเอากฎ เกณฑ์ของมนุษย์มาสอนว่าเป็นพระดำรัสสอน แล้วพระองค์ทรงเรียกฝูงชน และตรัสกับพวกเขาทั้งหลายว่าจงฟังและเข้าใจเถิด ไม่ใช่สิ่งซึ่งเข้าไปในปากจะทำให้มนุษย์เป็นมลทิน แต่สิ่งซึ่งออกจากปากนั่นแหละทำให้มนุษย์เป็นมลทิน ขณะนั้นบรรดาสาวกทูลพระองค์ว่าพระองค์ทรงทราบหรือไม่ว่า เมื่อพวกฟาริสีได้ยินคำตรัสนั้นเขาทั้งหลายไม่พอใจมาก พระองค์จึงตรัสตอบว่า ต้นไม้ทุกต้น ซึ่งพระบิดาของเราสถิตในสวรรค์ไม่ได้ทรงปลูกไว้จะต้องถูกถอนออกเสีย ช่างเถิด เขาทั้งหลายเป็นผู้นำตาบอด ถ้าคนตาบอดนำทางคนตาบอด ทั้งสองคนจะตกลงไปในบ่อ เปโตรทูลพระองค์ว่าขอพระองค์โปรดอธิบายอุปมานั้นให้ พวกข้าพระองค์ทรงทราบ พระเยซูตรัสตอบว่าท่านทั้งหลายยังไม่เข้าใจด้วยหรือ ท่านทั้งหลายไม่เห็นหรือว่าสิ่งใดๆซึ่งเข้าไปในปากก็ลงไปในท้อง แล้วก็ถ่ายออกลงส้วมไป แต่สิ่งที่ออกจากปากก็ออกมาจากใจ สิ่งนั้นแหละที่ทำให้มนุษย์เป็นมลทิน ความคิดชั่วร้าย การฆ่าคน การเป็นชู้ การล่วงประเวณี การลักขโมย การเป็นพยานเท็จ การใส่ร้าย ก็ล้วนออกมาจากใจ สิ่งเหล่านี้แหละที่ทำให้มนุษย์เป็นมลทิน แต่การรับประทานอาหารโดยไม่ล้างมือก่อน ไม่ทำให้มนุษย์เป็นมลทิน พระธรรมตอนนี้นะคะฟาริสีและธรรมจารย์ คือผู้ที่ถือธรรมบัญญัติ เขามาถามพระเยซู ทำไมสาวกของท่านจึงละเมิดไม่ล้างมือเมื่อรับประทานอาหาร เพราะเป็นธรรมเนียมยิวที่จะต้องชำระมือให้สะอาด เพราะไม่มี เพื่อไม่ให้มีมลทินขณะที่เอาอาหารเข้าปาก พระเยซูจึงตอบด้วยบัญญัติที่เขาสืบทอดกันมาคือจงให้เกียรติบิดามารดา แต่ท่านกลับสอนว่าสิ่งใดที่เป็นประโยชน์ต่อพวกท่านสิ่งนั้นก็เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าไม่ต้องให้เกียรติพ่อแม่ก็ได้ พวกฟาริสีและธรรมาจารย์เคร่งข้อหยุมหยิม ว่าควรล้างมือขณะทานอาหารไม่ใช่เพราะเพื่อความสะอาดแต่เป็นการชำระ แต่เขากลับให้ข้อบัญญัติเรื่องบิดามารดาเป็นโมฆะ ถ้านำสิ่งนั้นมาให้พวกเขาก็ถือว่าถวายแด่พระเจ้า พระเยซูยกคำของอิสยาห์ พยากรณ์ถึงคนหน้าซื่อใจคดเขาให้เกียรติเราแต่ปาก แต่ใจห่างไกลจากพระเจ้าการนมัสการของเขาเปล่าประโยชน์เขาตั้งกฎเกณฑ์ตัวเองและอ้างว่ามาจากคำสอนของพระเจ้า สิ่งที่พระเยซูสอน ให้เราไม่ควรทำตามแบบฟาริสีและธรรมจารย์ ประการที่หนึ่งคือสิ่งที่ออกจากปากมนุษย์เป็นมลทิน ไม่ใช่การไม่ล้างมือเป็นมลทินแต่สิ่งที่ออกจากปากก็ออกมาจากใจใจที่ห่างเหินและไม่เข้าใจความคิดชั่วร้ายอยู่ที่ใจและปรากฏมาทางปากที่พูดออกมา ถ้าจะระมัดระวังใจให้ดี มากกว่ามาตัดสินกันว่าใครทำตามธรรมบัญญัติได้มากที่สุด ประการที่สองต้นไม้ ที่พระบิดาไม่ได้ปลูกจะถูกถอนออกเสียคือคำสอนที่ไม่ได้มาจากพระเจ้าจะถูกถอนออก พระเจ้าให้ข้าวละมานกับข้าวสาลีโตไปด้วยกัน และยังไม่ถอนเพราะมันมีความคล้ายคลึงกันแยกไม่ออกในตอนแรกถ้าถอนออกมาก็จะโดนข้าวสาลีไปด้วย แต่เมื่อเติบโตขึ้นเราจะเริ่มเห็นความชั่วร้ายที่อยู่ในใจคนเติบโตจนแยกออกชัดเจนเวลานั้นพระเจ้าถึงจะถอน ต้นละมานออก และโยนเข้าเตาไฟ ประการที่สาม อย่าเป็นผู้นำทางที่ตาบอด เพราะแม้แต่ตัวเองยังมองไม่เห็น และจะนำทางใครได้ มีแต่จะพากันตกหลุมตกบ่อฟาริสีรู้คำพยากรณ์และศึกษาธรรมบัญญัติอย่างลึกซึ้งแต่กลับมองไม่เห็นว่าพระเยซูคือผู้ที่จะมาตามคำพยากรณ์พระองค์รักษาโรคทำการอัศจรรย์เขาก็ว่าพระองค์ใช้อำนาจของผีเขาตาบอดมองไม่เห็นและพาคนหลงทางไปกับเขา ถ้าเรานำคนเดินหลงทางเราก็ต้องรับผิดชอบเขาด้วยเมื่อเขาต้องถูกพิพากษาเพราะเราปิดตาเขาไม่ให้เชื่อ สิ่งสำคัญมากกว่ากฎเกณฑ์ใดๆคือการที่เข้าใจกฎเกณฑ์นั้น มีเพื่อใครเพื่ออะไรกฎเกณฑ์มีเพื่อนำเรากลับมาหาพระเจ้า เพื่อเราจะรู้ว่าพระเยซูคือพระผู้ไถ่ เราไม่ใช้กฎเกณฑ์เพื่อตัดสินกันว่าใครดีกว่าใครใครทำได้มากกว่าดีกว่าคนทำได้น้อยกว่าแต่สิ่งสำคัญคือความเข้าใจ ว่าทุกอย่างชี้ไปที่พระเยซู ให้เรากลับมาหาพระองค์เดินกับพระองค์รับใช้พระองค์มีนายเดียวคือพระองค์ทิ้งตัวเก่ากลับใจใหม่และเดินกับพระองค์ อย่าเป็นเหมือนฟาริสีที่ถือว่าตัวเองสูงส่งกว่าใครเพราะทำตามธรรมบัญญัติอย่างเคร่งครัด แค่พระเยซูบอก เขารักเราแต่ปากพูดอย่างเดียวแต่การกระทำนั้นไม่มีเลยนี่คือสิ่งที่พระเยซู ได้พูดกับ สาวกของพระองค์และตั้งใจจะสอนพวกฟาริสี ว่าเขารักพระเจ้าเพียงแค่ปากแต่ใจของเขาไม่ได้ยำเกรงพระองค์ พี่น้องเราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้าเราขอพระเจ้าทรงอยู่กับเราที่เรานั้นจะไม่เป็นคนหน้าซื่อใจคดอย่าให้เราเป็นคนที่รู้เรื่องพระเจ้ามากมายไปหมดเลยแต่ว่าเราไม่เข้าใจ และเราก็สอนและพาคนไปผิดทางเพราะเราไม่ได้รู้และไม่ได้เข้าใจในสิ่งที่พระเจ้าสอน บางคนบัญญัติคำสอนของตัวเองขึ้นมา และบอกว่าสิ่งนี้ใช่และกำลังนำทางคนอย่าให้เราเป็นคนตาบอด แต่ให้เรานั้นมีความเข้าใจเมื่อเราเดินกับพระเจ้าเราศึกษาพระวจนะพระเจ้าและเราประพฤติตามพระคำของพระเจ้าจนเราเกิดความเข้าใจเราจึงจะนำพาคนให้ไปสู่ความเข้าใจได้พระเจ้าวันนี้เปิดตาใจเราทุกคนให้เรามองเห็นให้เรามีความเข้าใจเพื่อเราจะนำคนไปสู่ความสว่างของพระคริสต์ขอพระเจ้าช่วยเราปกป้องเราที่เราจะไม่หยิ่งที่เราจะไม่รู้สึกว่าเราอยู่สูงกว่าใครอยู่เหนือกว่าใครแต่เราทุกคนเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าที่เรานั้นทำพระราชกิจของพระองค์ขอพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราทุกคนด้วยเราอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน